สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้นานาจะมาพานานาปลูกอะไรฮะ ลิ้น
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรอันนี้ผมใช้ใบเสียบนะครับ เสียบดินไว้ชำไว้ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะได้ต้นเล็กๆงอกออกมา นี่ครับ ตัวนี้งอกออกมาตรงกลางเลยครับ เสียบสองใบนะครับ ใบเล็กเขาก็จะงอกออกมาตรงกลางนะครับ ลิ้นมังกรก็จะเป็นไม้อวบน้ำนะครับ ก็จะมีเง่าอยู่ใต้ดินนะครับ เขาก็จะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็คายออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืนนะครับ จึงทำให้เหมาะในการเอาไปประดับไว้ในบ้านครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกัน โอเค ถุงมือพร้อมไหมคะ <laughs> โอเค ไป เรามาแกะกันครับ
เอ้าแล้วก็มี
นี่
เนี่ย
เขาก็แตกออกมาจากใบที่เราเสียบนะครับ เขาหักออกมา โอเค อ่า นี่เด็ดออกมา เด็ดออกมา ค่อยๆดึงออก นี่ โอเค เอารวมกันวะ โอเค
ไส้เดือน
มีไส้เดือนด้วย นี่เป็นหน่อที่เราแยกมาได้นะครับ
เดี๋ยวเรามาเตรียมดินกันค่ะ เย้
โอเค เดี๋ยวเราใช้ดินเก่าของเขาครับ ดินเก่ามาก โอเค ตามมะพร้าว
มิกอิงมิกซิง แล้วก็อะไรอ่ะ
แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกค่ะ
ดำเลย
ทำเลยไหมปุ๋ยคอก ใส่ดินใหม่เข้าไปครับ
ว้าวดิน
แกลบ
ว้าวมีแกลบด้วย
โอเค มีแกลบด้วย อ่านานาคนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใช้สองมือได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาปลูกกันครับ เราใช้กาบมะพร้าวรองก้นกระถางครับ
หนูอยากลองทำกระถางนี้เองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะดีให้ทำเลยนะ โอเค อ่ะ นานา เริ่มจากเอาดินใส่ก่อนค่ะ
ค่ะ พ่อแค่บอกหนูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พ่อแค่บอกให้หนูทำเองค่ะ เก่งมากค่ะ นี่ใส่ให้เต็มเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า นานาเอาใส่ ปึ๊บ
เราก็ทำต่อ
ใช่ แล้วก็เอาดินใส่ต่อค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะจับไว้ข้างบนให้นะ
อือฮึ
โอเค มา ใส่ดินเลยค่ะ
ฮะ นี่เราดีหรือเปล่า
นี่แหละดีนี่แหละ
เอาปลูกผักดีๆเสร็จแล้วค่ะ ไปถอนหญ้า